คิดถึงป๊าป๊าไหม อืม ที่นี่ไม่มีแจมครับที่นี่มีแต่แมว มีแต่แมวครับเห็นแมวไหม เห็นแมวที่นี่มีแต่แมวนะฮะแมว ติดลูกสาวครับ มีแมวเพิ่มอีกไหมอยากมีเหมือนกันแต่ว่าเอาให้น้องโตก่อน วันนี้ขี้อ้อนไหมฮะขี้อ้อนมากๆเลย เนาะ เดี๋ยวบอกเขาไปตอนที่ป๊าป๊าไม่อยู่หนูเหงาแค่ไหน อ่าอยากขับโตโยต้าอีกแล้วครับมีคนอยากขับโตโยต้ายาริสมาอีกแล้วนะฮะ เวสมอลลี่มอลลี่อยู่นี่ครับ มอลลี่อยู่ในกล่องนะฮะ เห็นขนมอลลี่ไหม ปกติจะเป็นลูกถามว่าลูกสาวอ้อนมากไหมไม่รู้ครับแต่ตอนนี้พ่อเนี่ยอ้อนลูกสาวมาก บอกได้เลยว่าตอนนี้ซื้อ ซื้อซื้อน้องๆเพิ่มเข้ามาในบ้านแล้วก็มีเงินซื้ออาหารมาให้หนูกินหนูจะได้โตไวๆ ผมติดเสื้อเต็มใช่จ้ะเดี๋ยวค่อยไปออกทีเดียว มันฟัดแล้วมันวันนี้มันสนุกมากเลยอะ ขนร่วงไหมเป็นปกติครับแต่ว่าไม่ได้ร่วงเยอะแบบเป็นก้อนๆบ้าง นานๆที แล้วแล้วสปอนเซอร์เป็นเปียกๆอ๋อเปียกๆเบลต้ามีครับเบลต้าเป็นสปอนเซอร์หลักของมอลลี่กับออนนี่นะฮะ เปียกๆนะครับมีหลายลังนะฮะที่บ้าน จูกูจูจู จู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  แมวบ้านนี้นะครับมีสปอนเซอร์เรียบร้อยนะครับมีเบลต้าเป็นสปอนเซอร์นะครับน้องชอบกิน มูสนะครับ เปียกมูสหูแมวแล้วก็รสชาติอื่นๆด้วย ไปแล้ว น้องเขาบอกว่าปล่อยหนูไปได้สักทีนะป๊าป๊า ไม่โดนครับไม่โดนข่วนเลย แต่ว่าเวลาน้องกางเล็บก็จะคอยคอยดุน้องนิดนึงว่าแบบเก็บเล็บเข้าไปอย่ากางไม่เอา เพราะว่าไม่ได้พาออนนี่ไปตัด ตัดเล็บนานพอสมควรแล้วแต่ว่ามอลลี่ไม่เคยกางเล็บใส่เลยไม่เข้าใจเหมือนกัน ตัวโตกว่าแต่เล็บไม่ยาวแต่ว่าออนนี่ตัวเล็กนิดเดียวแต่ว่าเล็บยาวมาก กินข้าวเรียบร้อยแล้วครับ พันอะไรพันแลกดอครับผม ปักตะกร้าอ่ะอ่ะปักตะกร้าปักกันวะ ถ้ามันปักตะกร้าเนี่ยดิมันไลฟ์ไปแล้วปักตะกร้าได้ปะ ขนมแมวเลียของเบลลอต้าฮะ มันร้องไงนะของเพลงพี่พีกอะปักตะกร้าอะปักตะกร้าอะไรสักอย่าง ใคร จ๊ะเอ๋ นี่ใคร จ๊ะเอ๋ ใครแอบดูหนู ใครแอบดูหนู สรุปคือส่งเบลลอต้ามาได้อีกนะครับแต่ น้องกินแค่เบลลอต้านะฮะ ก็วาสนาผู้ใด นอ ก็วาสนาผู้ใด นอ ได้รักได้ดูแลเธอแล้วมันเป็นใครกันนอ ฉันเท่าไร เฮ้ยเดี๋ยวให้ดูแมววิ่งคอนโดนะฮะ ชาน อันนี้อันนี้มานี่มา อันนี้มามาทำการแสดงให้พี่ๆเขาดูหน่อย เดี๋ยวช้า อันนี้ อะไร รอบแมวครับ อยากให้แมวออกกำลังกายนะฮะ อยากให้แมวออกกำลังกาย ให้แมววิ่งเล่นบนคอนโดเลย โชว์โชว์การวิ่งรอบคอนโด ตกไปแล้ว ไม่หรอกครับ เราค่อยๆไป อาชา อาจจะตกลงไปข้างล่างหนึ่งที ต้องให้น้องวิ่งนิดนึงเพราะว่าน้องกินแล้วก็นอน พี่มอลลี่ก็ชอบนอนอย่างเดียวฮะ นี่อันนี้ที่นอนที่นอนที่ชอบแย่งกันนะฮะโหลของน้องนะ ปันพุ่งปันพุ่งปันพุ่ง พี่สงสัยปันพี่สงสัยอ่ะอ่ะมวยมวยมวยมันลี่มันลี่มีมวยมวยอ่ะซัดกันแล้วครับเริ่มเลยนะครับยกที่หนึ่งยกที่หนึ่งครับอ่าออนนี่มาแจมครับออนนี่มาแจมครับออนนี่ยกที่สองเริ่มแล้วนะครับ ว่าไงครับมอลลี่มอลลี่อย่าถอยครับมอลลี่ <laughs> ได้รับความอนุเคราะห์จาก พี่ๆคนสวย คนหล่อทุกคนนะครับนี่นะครับมอลลี่แอนออนนี่นะครับ ฟอร์มแฟนฟิล์มนะครับถ้ามี ลูกคนที่สามเพิ่มขึ้นมานะครับก็คงต้องเป็นคอนโดใหม่หรือป้ายชื่อใหม่ นะครับเพราะว่าชื่อไม่พอเดี๋ยวหรือไม่เราจะแปะสติกเกอร์ไว้ให้นะครับ มอลลี่ออนนี่อันนี้อันโน้นอันนั่นอันนั้นอันนี้อะไรอย่างนี้ทำนองนี้ น้องชอบคอนโดมากชอบวิ่งมาก แล้วก็ที่สำคัญ เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ ต้องซื้อแปรงปัดขนให้พ่อแล้วทนไม่ไหว หมายถึงว่าแปรง อ๋อแปรงที่เสื้อเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเอาออกทีเดียวครับ แล้วป้านอนส่วนไหนของคอนโดนอนข้างล่างครับนอนพื้นส่วนลูกนอนข้างบน หนูเอาอะไรคะ หนูจะเอาอะไรลูก หนูจะเอาอะไร หนูจะเอาอะไรคะ เอ๋ เอ๋ ความสุขของคนเป็นพ่อ หนูจะเอาอะไรคะ เอ๋ เอ๋ ความสุขของคนเป็นพ่อนะฮะก็คือการได้มาเล่นกับลูกสาว วันๆไม่ทำอะไรเลยครับ บำรุงขน บำรุงขนด้วยอาหารจากเบลล่าต้าจ้ะสปอนเซอร์หลักของเรานะฮะสปอนเซอร์ท่านอื่นเข้าได้อีกนะฮะ ห่วงด้วยห่วงหลานโอ้ยังไงอุ้ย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 หางเขาตีโทรศัพท์ร่วงนะฮะ พออยู่แต่ห้องลูกทั้งวันใช่อ้าวลูกไหน มานี่เร็วพี่เขาอยากเจอ อืม ฮาสเพนยา ดิ้นเอาใหม่เอาใหม่ไม่สวยลูกเอาใหม่ ฮา หนูเอาใหม่เล่นอีกทีนึง ฮาสเพนยา อืม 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 หนูง่วงแล้วเหรอคะ หนูง่วงแล้วเหรอ วันนี้โดนงับวันนี้ยังไม่ได้งับหัวลูกเลยค่ะวันนี้โดนฟัดอย่างเดียว วันนี้น้องง่วงแล้วทั้งคู่เลย อืม ใช่ ทนหน่อยนะเดี๋ยวพ่อก็โตแล้ว คนนี้มันสามเดือนครับ ฮาสเพนยา ที่นี่ที่นี่ไม่มีแจมครับที่นี่มีแต่แมวนะฮะ อืม เห็นไหมว่ามีแค่แมวอืม จุดป้ากัน อืมจุบป้ากัน จุบเร็ว จุบเร็วไม่จุบแล้วจะไปนอนแล้ว อาบน้ำทุกวันไม่ได้ครับเดี๋ยวไม่สบาย ไปแล้วนะคะมอลลี่ป๊าจะไปนอนแล้วนะคะ ส่วนคนนี้นะฮะลูกสาวคนโตก็จะชอบนอน อ้าพุงให้เกาอย่างนี้นะฮะ อืม มาแค่นี้แหละครับ ก็ยินดีกับผู้โชคดีทาง Mulberry Journey ทั้ง สาม คนนะครับที่ทายถูกนะครับได้รับ gift set ไปนะครับ กระเป๋าน้อยๆน่ารักเห็นไหมเราเราใช้แล้ว พอดีใส่พอดีมากแล้วก็ Addict นะครับ ใครที่ไม่มีหรือว่ายังอยากได้อีกนะครับ ก็ restock แล้วนะครับ Reunion Brand ไว้นะครับ ก็เข้าไป pre-order ได้นะครับ มีไซส์มี size chart นะครับ ขอทางแอดมินได้นะครับ แล้วก็มีหมวกด้วยนะครับ Good night นะครับ บ๊ายบาย Good night.